สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลุยตรวจร้านอาหารเกือบพันคนติดโควิด-19 เพียบ เมื่อวันที่ 7 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 6 มกราคม เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกระทู้โรงพยาบาลป่าตอง ชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองมูลนิธิพัฒนาป่าตอง และเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองป่าตองร่วมตรวจหาโควิด-19 เชิงรุกแก่พนักงานและผู้ประกอบการร้านอาหารกึ่งผับภายในซอยบางลาหาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตประมาณ 1,000 คนด้วยวิธี ATK หลังจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 เริ่มกลับมาแพร่กระจายอีกครั้ง เพื่อจะได้เกิดความสบายใจและไม่ต้องกังวล ทั้งนี้สำหรับผลการตรวจ ATK ให้กับพนักงานและผู้ประกอบการในพื้นที่หาดป่าตองจำนวน 948 คน ปรากฏว่าผลเป็นบวกจำนวน 159 คน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ที่ติดโควิด -19 ทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป ส่วนมากจะเป็นกลุ่มผู้ติดสีเขียวเนื่องจากได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านทำตามมาตรการป้องกันเพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด -19 ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ